สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เลโก้ แต่ก่อนที่จะรับชม ไปรู้จักกับสมาชิกของกลุ่มเราได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกพงษ์คงเจริญถิ่นครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตติดากาจีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัครวัฒน์คงสมครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิเชษฐ์แบบครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ดวงป่าครับ
และผมสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิศพงษ์มัตตราชครับ เลโก้ตัวนี้ราคา 40 บาท มาพร้อมกับ TNT
เลโก้ตัวนี้ราคา 100 บาท มาพร้อมมังกรปีศาจครับ
เลโก้ตัวนี้ราคา 15 บาท เลโก้ตัวนี้ราคา 40 บาท สามารถต่อสู้ได้ครับ เลโก้ตัวนี้ราคา 25 บาทครับ
เลโก้ตัวนี้ราคา 40 บาท แต่ไม่มีอาวุธอะไรเลย
มาซื้อเลโก้กันนะครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Okay. Yeah.